ไปดูอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับจากการซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับในการปลูกสวนยางโดยการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทครับเดินหน้าพัฒนายกระดับเกษตรกรให้เข้าใจเพื่อเพิ่มพัฒนาตลาดคาร์บอนและการใช้สวนยางพาราลดการปล่อยคาร์บอนครับ การยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทครับร่วมมือกับสภาวิจัยและพัฒนายางระหว่างประเทศครับจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการการพัฒนาโครงการซื้อขายคาร์บอนด้วยการปลูกยางเพื่อตลาดคาร์บอนโดยสมัครใจครับนายณกรณ์ ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยบอกว่าถือเป็นแนวทางในการเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางสามารถพัฒนาความเป็นอยู่ของตนให้ดียิ่งขึ้นและเป็นอีกสิ่งที่ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในการสัมมนาครับก็จะเป็นการเวทีแบ่งปันความรู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญสถาบันการศึกษาผู้ค้าและผู้ขายคาร์บอนซึ่งทุกคนนะครับให้ความสนใจและมีองค์ความรู้มากมายในการสร้างอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนผ่านการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนรวมถึงความคืบหน้าล่าสุดครับของตลาดคาร์บอนและมองเห็นศักยภาพของอุตสาหกรรมยางพาราเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดียิ่งขึ้นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมท่านี้ครับในงานได้สร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการใช้สวนยางพาราเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนรวมถึงแนวทางด้านตลาดคาร์บอนนะครับโดยเฉพาะอุปสรรคและผลกำไรการคิดค้นและดำเนินโครงการการค้าคาร์บอนการคำนวณคาร์บอนฟุตพรินท์รวมไปจนถึงการหารือว่าการทำสวนยางพาราสามารถมีบทบาทช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้